สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมแมว Lucky neko นะครับนะก่อนจะรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้เรามาดูแมวกันหน่อยนะเพื่อนๆนะอ่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะที่เข้ามาติดตามแล้วนะครับนะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมทุก Subscribe นะที่เข้ามานะครับ รับชมแล้วก็กดให้เป็นกำลังใจให้กับพี่บางนะครับนะอ่ะมาวันนี้เรามาดูก่อน มาใส่แมวกันหน่อยเพื่อนวันนี้ ไปเกมที่ชอบมาก็เยอะแล้ววันนี้นะฮะมาดูเกมสายซื้อกันหน่อยนะ แต่อย่างที่บอกอะทุกครั้งไม่ซื้อแน่นอนนะ <laughs> เราก็ปั่นไปเรื่อยๆนะ ปั่นดูหน้างานแล้วก็ค่อยเพิ่มกันไปนะโอเค เริ่มสิบก่อนเพื่อน สามสิบไปครับ นี่ดูดิ คอมโบค่อนข้างได้อยู่ ดูดิเพื่อน ก็หวังว่าจะลง scatter บ้างนะ โอ้โห ลายค่อนข้างมาดี ก็มีแพ็คด้วยนะ <laughs> โอ้โห ดูดิเพื่อน คูณมาเพื่อน สวย ปั๊มกันไปสามสอง เมื่อวานก็หัว ก็ไหลดีนะ ไหลดีนะ วันนี้ก็มาดูค่าย พี จี กันนะฮะ บอกเลยว่าต้นเดือนเนี่ย หลายๆเกมนะครับนะ ก็ดีกว่า เอ่อ ประมาณต้นปลายปลายเดือนที่แล้วนะ ดีกว่านะครับนะ หวังว่าวันนี้เดี๋ยวเกมจะอัปเดตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห น่าเสียดาย รู้สึกว่าวันนี้น่าจะมีการอัปเดตหน่อย เดี๋ยวมาดูว่าหลังอัปเดตจะเป็นยังไงบ้างฮะ แต่เออพี่บังก็รู้สึกว่า สองสามวันนี้นะเกมค่อนข้างที่จะไหลดีอยู่ โอ้โห ดูดิเพื่อนไวตั้งสิบนะอยู่ ไวตั้งยังไงปั๊บเจได้มา เจปั๊บเข้าไปอยากให้เล่นเกมอะไรก็แนะนำมาได้นะเพื่อนๆนะ เออเดี๋ยวพี่บังจัดให้นะครับนะ โอ้โหลายมาดีมากฮะ โอเค อีกหนึ่งสเปน อ่ะโอเคขอปรับหน่อยนะเพื่อนนะสามสิบ สามสิบไปเลยครับรอบนี้ลองไล่สิบ auto ดูก่อน สวยครับ ปุ้มก็ให้ครับสามหกโอ้โหดูดิเพื่อน เอาว้าวว้าวว้าวครับว้าวโอ้โห อย่าว้าวนานนะ หวาดเสียว โอเคสิบไปแล้วเดี๋ยวเราไล่เป็นเอ่อสามสิบ auto นะเพื่อนนะ สามสิบสามสิบ สามสิบสามสิบนี่ก็คือเป็น auto ที่ดีเลยนะฮะบอกเลย ในช่วงนี้นะ เดี๋ยวอัปเดตไปไม่รู้นะ <laughs> ว่าจะมาเหมือนเดิมหรือเปล่า โอ้โหกระจุยกระจายดิเพื่อน ดูดิโอ้โหแมวก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหค่อนค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะในรอบวันนี้นะ เรียบร้อยครับเพื่อน มาดูดิ เบรกฮะ ถ้ามาขนาดนี้เดี๋ยว อย่างที่บอกว่า ดูแล้วเกมมาดี สไตล์พี่บัง นะฮะ เปิดเลยเพื่อน อย่าไปสนฮะห้าสิบ ขยับไล่ไปฮะ auto สามสิบ ย้ำนะครับนะรับชมนะครับเพื่อความสนุกสนาน และก็ความบันเทิงเท่านั้นนะครับนะ เอฟ ซี นะ ขอบคุณนะครับทุกการติดตามนะฮะทุก Subscribe นะทุกคอมเมนต์นะครับนะ โอ้โหวันนี้ เจอแมวเนี่ยบอกเลยว่าวันนี้ยิ้มได้แน่นอนฮะ เอาหาย <laughs> ไหวตั้งป๊าบเข้าไปเค คูณสองไปหกสิบ อ่า เดี๋ยวต้องเจอเขาเรียกว่า ต้องเจอเบ็ดเพชฌฆาต <laughs> สวยฮะ เออ เอา โอ้โห ดูแมวเลี้ยงมาเป็นตับ โอเคเพื่อนมา ไม่ให้เป็นการเสียเวลา ปิดจ็อบครับ ลุ้นกันไปนะฮะ เดี๋ยวเรามา เขาเรียกว่าเบ็ดประจำใจนะ เพชฌฆาตฮะ เอาสักสิบ สิบ สิบหมุนก่อน สิบหมุน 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 อ่ะ เสี่ยงกันไป ขอให้มีคำนวณนะ ขอให้มีคำนวณแค่นั้นนะ เราไปต่อได้นะ ไม่มีคำนวณคือจบเลยนะ บับ วาวสอง วาวสาม วาวสี่ วาวห้า โอ้โห ไม่วาว ขอให้มีมานี่เพื่อน ขอให้มีมา ขอให้มีมา โอ้โห เวน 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 บางครั้งก็ต้องเสี่ยง โอ้ย ตายฮะ อ่ะ ไปอีกสามสิบ ช่างแม่งมันนะ ปล่อยเลย หมดก็คือหมด เอา ลองดูกันไป วัดกัน เออ มาขอให้มีคำนวณเพื่อน กันไปเพื่อน เอ้ย โอ้โห ต้องเบรกก่อน <laughs> เสียงชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวกลับก่อนกลับก่อน ไม่ไหว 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 ห้าสิบก่อน ห้าสิบก่อน เก็บห้าสิบก่อน เอามา โอ้โห ร้อย เอาไม่อยู่เพื่อน <laughs> เกือบหมดไปเมื่อกี้ เก็บมาเดี๋ยวค่อยไปต่อนะ ถ้าเกิดว่าได้มาเดี๋ยว เออ โอเค โอ้โห ใจว่าวิวเลย เกือบ เกือบแล้วเพื่อน นี่จังหวะแบบนี้มันก็โหดนะ อืมมา สวย นี่ มีแรงไปต่ออีกหนึ่งรอบ จัดไปอีกหนึ่งชุด เรียบร้อย นี่ โอเคมา ขอแก้มือเพื่อน โอ้โห บอกเลยว่า จัดไปเพื่อน อีกหนึ่งรอบ ไม่มาก็ให้มันรู้กันไป ให้มันรู้กันไป พี่บังมันของจริง เกือบหมดไปแล้วมึง รอบนี้ขอคืน <laughs> มาดีเพื่อน โอ้โห เบาเว้ยเลย ไหวตั้งยังไง ปั๊บ โอ้โห ไม่ติดอีก แมวคูณไม่มาเลยนะมึง เอามา บ๊อบเข้าไป โอ้โห เบาไปเพื่อน อย่าหมดแล้วกัน อย่าหมดแล้วกัน ลุ้นไปด้วยกันเพื่อนนะ สนุกไปด้วยกันเพื่อน ย้ำนะครับนะ รับชมเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะครับนะ นี่ ดูเพื่อน โอ้โห เบาเกินอะ พอขยับสูงแล้วเบามากอะฮะ มา มาดิเพื่อน อย่าเอา <laughs> ภาพเก่ามันจะกลับมา กลัวว่ามันจะไม่ปังฮะ นี่โอ้โหเพื่อน เรียบร้อย เรียบร้อยครับดอกนี้เรียบร้อย เรียบร้อยเพื่อนดอกนี้เรียบร้อย โอ้โห เจอจรัสฮะ <laughs> โอ้โหเจอจรัสเพื่อน รอแบบนี้แหละที่จะรอเมื่อกี้โอ้โหไปร้อยเกือบหมดเลยไม่กี่ร้อยแล้วครับกลับมาได้นะ ต้องเบรกเลยนะต้องเบรกกลับ รถเบ็ดแล้วก็เพิ่มมานะ โอ้โห โล่งอกไปเพื่อน <laughs> เอาให้หมดสปินนี้นะ เดี๋ยวเราหยุดเลยนะ โอ้โหช็อตเดียวรู้เรื่องอีกแล้วฮะ เติมมาเพื่อน มาอีกไหม ขอของของแถมโอ้โหสเกเชอร์น่าลุ้นว่ะ ขอลงบ้างสิเพื่อนเอ้ยเอ้ยไอ้ ไม่ลงเลย โหดมาเพื่อนเออติดประมาณนี้ก็พอแล้ว สวยๆไป สวยๆไป มาอีกสวยๆไปโอ้โหตั้งขี่ได้อยู่สวยเพื่อนโอ้โหไม่มีแมวควรเลยมึง โอ้โห เอาแล้ว ประมาณนี้เพื่อน ประมาณนี้ โอเคประมาณนี้รู้เรื่องฮะไปร้อยเมื่อกี้แม่งเอ้ยรอบแรกเกือบตายเกือบตุยเพื่อน นะ ต้องกลับเบ็ดไปฮะแล้วก็อ๋อวัดกันไปโอ้โหกว่าจะกลับมาได้นะโอ้ช็อตเดียวรู้เรื่องฮะตาสว่างฮะ เหลืองจ้าไปเลยเพื่อนๆนะ อ่ะโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับนะอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจพี่บังด้วยนะครับนะไม่แนะนำเล่นตามรับชมเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย